วัสดีค่ะ วันนี้พี่แจ็คมาบุกบ้านนะคะ ของลูกชายคุณฮุนเซนนะคะ ก็ดูนะคะ ดูรถ อันนี้เท่าไหร่อะคะ อันนี้คันละคันละแสนเดียวนะคะเขาเขาเขาขายนะคะ <laughs> เขาขายคันละแสน อันนี้บ้าน อันนี้ตอนกลับบ้านแล้วนะเมื่อกี้บ้านสวยไหมไปถ่ายนิดนึงค่ะ ค่ะ อันนี้ห้องใต้ดินนะนะ มีมีมีที่จอดรถด้วยนะคะ ข้างล่าง เวลามีแขกมานู่น อันนี้ที่จอดรถใช่ไหม เป็นห้องใต้ดินนะคะ
จอดรถใต้ดินใช่
มีมีหลายชั้นมากเลยข้างบนพี่แจ็คไปมาละ
อืม
แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ไปดูปะเอ๊ะพอดีพี่แจ็คเอารถมาจากเอ่อเอามาจากเมืองไทยค่ะ ขับมานะคะ
ใช่คือ
ขับมาเมื่อคืนนะคะ
ข้างในมีกฎไม่ให้ปล่อยรูป
เออ ข้างในเขาไม่เขาพี่ถ่ายมาหมดแล้ว แต่เขาพี่พี่ออกรูปไม่ได้ เอารูปออกโพสต์ไม่ได้ แต่อยู่ข้างนอกได้นะคะ อันนี้พี่แจ็คขับมาจากเมืองไทยค่ะ แต่ประตูอยู่ทางซ้าย <laughs> เปิดประตู
<chuckles>
ค่ะ อันนี้ขับรถมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขับกลับนะคะ โอเค ประตูรถอยู่ฝั่งนี้ค่ะ <laughs> อยู่ฝั่งซ้าย <laughs> โอเคสวัสดีค่ะรถสวย ค่ะ ไป